วารัส top ไอสัตว์ ป่าไม่โดนอีกเฮียกู ปาคลิปสักครู่ เอออย่าตีกู กูกลัวลีซินแก๊งว่ะ มันเดินอย่างนี้โห กลับแล้วกูไม่รู้ลีซินจบไหนด้วยเมื่อกี้กูเกือบฆ่าวารัสได้นะไอ้เหี้ยวารัสแผ่นนี้มันโดน nerf มารู้สึกชีวิตเจอง่ายกว่าทีโม top lane ว่ะจำไว้ว่าถ้าเราโดน ulti เราสามารถกด spell cleanse ตีแรงยังวะน้อง เฮ้ยมึงอย่าเดินอย่างนั้นที่กูกลัวกูดูว่าลีมันจะมาซ้อนกูไอ้วารัส มันเวล6แล้วกูไม่กลัวเวล6ก็เวล6เดี๋ยวกูกด spell แม่ง ตาย ในเวลาตีป้อม แปะแปะแปะ วารัส in the top lane ไอ้เหี้ย อุ้ยเชี่ยหลบไม่พ้นไอเวน skill มึงดูอันนี้กว้างจัง มึงจะอยู่ไหม อยู่มึงตายนะ โอ้ ไปแล้ว เข้มๆครับตานี้เข้มข้นเน็ตกาแฟ โอ้ลีอยู่ล่างวะ ดีวะ เขาอยู่บนนี่กูตายแล้วมั้งเนี่ย รอตัวใหญ่ก่อนนะ เดี๋ยวกูดากำลังดันอยู่ เออสวย วารัส in the top lane ตัวกระโปกหมาไอ้เหี้ยแม่ง พอๆกับไฮเมอร์ดิงเกอร์เลยใช่ไหมตัวละคร วารัส in the top lane วารัสตัวนี้มันไม่ช่ำอ่ะหรือว่ามันโดน nerf มาวะแล้วกูเอาของมาถูกมันก็เลยเล่นกับกูไม่ได้หรือเปล่าเอาเคนมานี่คือคิดถูกจริงๆด้วยช่วยได้หลายรอบเลย โอ้ ไปครับเพื่อนๆจัดการ ตานี้นากูค่อนข้างเฉิดฉาย ทำไมไม่บอลวะ บอลดีเฮ้ย แค่นั้นแหละ สบายชิบหายเลยตานี้ โอ้ เหี้ยแถวบ้านเรียกโยนจะป้อมแตกกันนะ โอ้ยได้ไหมอ่ะ บอลบอลดี บอล บอล ไอ้เหี้ย
The enemy's inhibitor has respawned.
โอ้ ไม่ได้เหรอวะ
Has destroyed an inhibitor.
บอลไปไหนวะพอลีน่าบอลหน่อยดิ เออไอ้เหี้ย ตีแม่งไอ้สันกูไม่รอแล้ว เอาค่ะไอ้เหี้ยเอ็นเกมไป บอลไม่เคยทันนะไอ้เหี้ย mid lane กูอะ <laughs> แม่ง
But we cannot lose control when we feel like the world is against us. We're trying to find ourselves without the defining words. We can no longer hold on to what only makes us hurt.